ครับผมก็สวัสดีนะครับผม มื้อนี้ผมก็สิพามาเบิ่งหมูเล้าสองนะครับผม อายุรออ่าอายุเก้าสิบเก้ามื้อนะครับผม ห่างจากเล้าหนึ่งนะครับ ประมาณเกือบสองอาทิตย์นะครับผม หมูอายุเก้าสิบเก้าวันนะครับ ตอนนี้นะครับผมกินอาหารนะครับอยู่ที่หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบถุงต่อวันนะครับผม ก็สิแบบสกปรกนิดนึงนะครับ กวาดขี้ยังไม่ได้เก็บเอยยังไม่ได้เสร็จนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดโมงเช้านะครับผม ผมก็ได้ลูกน้องเมียนมามาอยู่นำผมนะครับ คือมีมาแบบ เอ็ม โอ ยู นะครับ บัตรแรงงาน ถูกต้องตามกฎหมายนะครับผม ครับนี่ก็จะเป็นหมูอ่ากลางๆนะครับ ใส่กลางๆ อยู่ที่ประมาณหกสิบเจ็ดสิบนะครับ ความห่าง ครับหมูเล้านี้นะครับ หมูเล้าสองนี่คือเสียหายอยู่เจ็ดโตนะครับ ตั้งแต่เลี้ยงมาเก้าสิบเก้ามื้อครับ เขาค่อนข้างที่จะบ่ค่อยป่วยนะครับผม เป็นหมูที่บ่ค่อยแตกไส้ครับ ไส้เสมอกันเนาะ บ่คือจั่งหมูเล้าหนึ่งนะครับผม นี่ครับ อันนี้หมูรักษาหายครับ คอกที่ยี่สิบ อันนี้หมูคอกป่วยครับ ก็คือแบบคล้ายๆสุขภาพดีครับ ก็มีหมูป่วยล้อมๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพ่อผมนะครับ ทำความสะอาดขี้ฝุ่นออกจากพัดลมนะครับ นี้เราก็จะปั่นแก๊สนะครับผม พัดลมใช้แก๊สนะ ตู้ control ก็คือได้ดับไฟลงนะครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไป เครื่องปั่นแก๊สนะครับ ผมใช้นำกับไอ้เจ้าหนุ่มเอ่อไอ้หนุ่มเจริญฟาร์มนะครับผม ผมให้ติดติดต่อเพิ่นมาสองปีเพิ่นมาเฮ็ดให้นะครับ ก็ราคาตอนนั้นนะครับ ปีที่แล้วปีกว่าๆนะครับ แสนสี่หมื่นห้าพันบาทนะครับ แสนสี่หมื่นแปดพันบาทประมาณนี้ครับ ทั้งอิหยังเพิ่นก็ติดตั้งให้ผมเบิดเลยนะครับผม นู้นครับบ่อแก๊สผมใหญ่อุ้มทุ่มเลยครับผม แป๊บเดียวขึ้นนะครับ